ว้าวสบายใจมากเลยทุกคน เนี่ย นี่ทุกคนเคยเคยกินข้าวเคยกินข้าวที่ปลูกเองไหม ลองลองนะลองนะใครใครไม่เคยปลูกข้าวไว้กินเองอ่ะลองนะทุกคน เนี่ยสวยไหม ข้าวเราสวยไหมทุกคน <laughs> ว้าว ความสุข <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีสาวๆ ตื่นแต่เช้าเถอะเนาะ เก่งจังเลย สวัสดีค่ะ คนคนในหมู่บ้านเพื่อนๆ เอ๊ ความสุขนะคะเราทำเองได้นะทุกคนความสุขนะอย่าไปตักไกลนะคะความสุขให้มีใกล้ๆตัวเข้าไว้ทุกคน ทุกคนจะได้ยิ้มแล้วก็มีความสุขกับทุกวันนะทุกคนวันนี้ดีที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่ตรงนี้เห็นไหม โอ้ข้าวแม่ก้อยสวยมากเลยค่ะทุกคน เขียวมาก โอ้ ดูสิคะ ข้าวคือชีวิตค่ะทุกคน ข้าวที่อร่อยที่สุดคือข้าวที่เราปลูกเองเลยค่ะทุกคนดูดู ปลูกแบบอินทรีย์จ้าไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะทุกคน <laughs> กินแล้วสบายใจหลายหลายข้าวเราอร่อยมากทุกคน สวัสดีตอนเช้าที่สดใสค่ะทุกคนนี่เมื่อคืนแม่ก้อยมานอนบ้านสวนนะคะ ดูซะก่อนดูซะก่อน คุณป้าคุณลุงตื่นกันแล้วล้างหน้าแปรงฟันนะคะแล้วก็ไปเก็บ ฝรั่งมาแล้วด้วยนะ แบบอากาศดีมาก เอฟ ซี บอกแม่ก้อยคะไปนอนสวนเก็บภาพเก็บบรรยากาศให้หนูดูหน่อยค่ะ มาเลยมาเลย <laughs> สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่บ้านสวนบ้านไร่นะคะแม่ก้อยพาทำนะคะบ้านน้อยๆกลางทุ่งนากลางสวนค่ะอู้ดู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  <laughs> มาเด้อมาเด้อ มานอนชมดาว กับแม่ก้อยนะคะนี่ดูดู ตื่นแต่เช้าอีหลีเด้อเนี่ยเด้อดูที่นงที่นอนก็ยังไม่ได้เก็บกัน นี่สวัสดีค่ะพ่อกุ้ง สวัสดีค่ะ <laughs> เอฟ เอฟ ซี บอกเออคุณแม่คุณแม่ก้อยขารีวิวแฟนนะคะ <laughs> ว้าว อืมหายใจเต็มปอดอืม ดีมากเลยอะทุกคนอืม ว้าว ดูน้องกิ๋วอยู่ไหนคุณแม่ก้อยดูน้องกิ๋วยังไม่ตื่นนะคะทุกคน ดูดูมุ้งข้างในมุ้งข้างนอกก็มีสวัสดีค่ะน้องกิ๋ว Good morning ดูดูดูผู้สาว Good morning น้องกิ๋วสวัสดีค่ะลูกดูดูยังยังยัง นั่นนั่นนั่นเสียงบิดขี้เกียจพะนะ ว้าวอ่ะอ่ะนี่ วู้ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะวูนกก็ บินแต่เช้าเลยค่ะทุกคน น้ำก็มีปลาก็มีดูเก็บบรรยากาศหน่อยค่ะแม่ก้อยขา เจ้านอนนะเจ้าอย่านอนคนเดียว <laughs> เอาบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี ด้วย สวัสดีค่ะมารับพลังมารับออกซิเจน มาหายใจ อืมเต็มปอดด้วยกันนะคะตื่นแต่เช้าค่ะทุกคน นี่ ว้าวดูซะก่อนอาหารเช้าก็มีนะคะโอ้ มีน้ำเต้าหู้ นี่รีวิวรีวิวอาหารเช้าว่าเราไปเก็บฝรั่งมาแล้วเก็บจริงหรือเปล่านี่นี่ฝรั่งในสวนอร่อยมากอร่อยจริงๆอร่อยอร่อยนี่คุณป้าคนสวยของเราป้าต้อยคนสวยเก็บมาเองในวันนี้ เราก็มี น้ำเต้าหู้ร้อนๆนะคะดูอาหารเช้าของเราน้ำเต้าหู้ใครมีกาแฟกาแฟกาแฟร้อนกาแฟเย็นน้ำชาสมุนไพร ทานได้นะคะทุกคน
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดปลาดุกอ่ะไปละแม่ก้อยตื่นในเช้ามากเจ้า
มาแล้ว
เออไหนคะนี่คะ
ออกกำลังกายกัน้
โอ ดูดูดู
อืม ตามถนน
โอ้ดูดูซะก่อนนะเขาออกกำลังกายนะจะเห็นไหมน้อ นู่นนู่นนู่นเห็นไหมคะรถ นั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม พี่ๆคุณลุงเขามาออกกำลังกายกันบรรยากาศดีมาก
ทั้งวิ่งทั้งจักรยาน
ทั้งวิ่งทั้งจักรยาน
อืมจักรยาน
เห็นไหมคะ นู่นแล้วไกลๆตรงนู้นนะตรงนู้นนะตรงนู้นเลยอะไกลๆไกลๆจะเห็น จะเห็นกังหัน กังหันที่ ในกล้องจะโฟกัสได้ไหมเนาะเห็นไกลๆค่ะลิบๆลิบๆเลยค่ะ ที่อยู่ที่ทากุ ดูดูตรงนี้ก็โค้งสวยมาก เห็นเห็นเห็นค่ะ ดูดูเห็นไหมมันเห็นไหมเขามาปั่น ออกกำลังกายชีวิตเป็นของเรานะทุกคนนะแม่ก้อยขอ confirm เลยชีวิตเป็นของเราเพื่อนๆอยากสูดอากาศดีๆมาอยากมาอยู่ที่ดีๆนะคะมาอยู่เลยนะเพื่อนๆนะ อย่าช้าจ้า ความสุขต้องมีทุกวันความสุขเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ เห็นใบไม้ใบหญ้าเก็บฝรั่งเห็นปลาเรานับเป็นความสุขหมดนะทุกคน นี่ดูดูดู ดูพี่ๆเขามาออกกำลังกายกัน ความสุขไม่ได้นับแต่เงินนะเพื่อนๆนับเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามีความสุขอะค่ะดีต่อชีวิตหมดเลยค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเห็นในแปลงผักไหมเพราะกุ้งพรวนดินใส่ปุ๋ยคอกไปละ จะได้ปลูกหอมปลูกคะน้ารุ่นใหม่อีกค่ะทุกคนเห็นไหมเนาะว้าว โอ้เขามาออกกำลังกายกันเยอะมากๆทุกคน อืม มานะ ปั่นจักรยานไม่ต้องเป็นจักรยานแพงๆนะจักรยานธรรมดาจักรยานปั่นอยู่ตาม ในบ้านเราอะค่ะก็ออกมาปั่นได้เลยแต่เส้นนี้จะแบบ ไม่มีรถใหญ่อะค่ะทุกคนหลายท่านก็เลยจะชอบนะ อืม <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีสาวๆ ตื่นแต่เช้าเถอะเนาะ เก่งจังเลย สวัสดีค่ะ คนคนในหมู่บ้านเพื่อนๆ เขามาออกกำลังกายนะแบบว่าเหมือนน้ำหนักตัวเขาเยอะไงแล้วเขาก็แบบเอออยากออกกำลังกายก็ตัดสินใจก็ออกเลยปั่นเลยทุกคนอย่าคิดนานเดี๋ยวไม่ได้ปั่นนะเดี๋ยวเจ้าไม่ได้ผอมนะ <laughs> เอาดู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 คุยกันไปถึงไหนละลูกสาวแม่ก้อยดูดูออกจากเต็นท์นู้นมาเต็นท์นี้ต่อพะนะ น้องกี <laughs> นอนทำไมเนี่ยฮะใครเขาให้นอนกัน <laughs> อืม บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนเนาะนี่แสงตอนเช้าดีต่อร่างกายเพื่อนๆรู้ไหมทำไมต้นไม้ถึงงาม ต้นไม้งามเพราะว่าเจอแดดช่วงเช้านะคะ ทำไมต้นไม้ต้องโดนแดดบ้างแม้กระทั่งในร่มก็ต้องโดนแดดบ้างแสงแดด เป็นเหมือนยาอายุวัฒนะค่ะหมายถึงแดดเช้านะทุกคนนะ แสงแดดดวงตาเพื่อนๆไปสังเกตได้เลยต้นไม้ที่เจอแดดอะแดดแดดบ้างต้นไม้ที่เหมาะสมอะเขาแข็งแรงนะเหมือนคนให้เพื่อนๆคิดให้เพื่อนๆคิดอย่างนี้นะคะเหมือนคนเลยเพื่อนๆคนอยากแข็งแรงต้องเจอแดดลูกเราเพิ่งคลอดออกมาคุณหมอก็ให้อุ้มมาหาแดดอ่อนๆในช่วงเช้าสายตาฝ้าฟางเหมือนกันค่ะก็ต้องมาลืมตาใส่แดดนะทุกคนตอนเราเป็นโควิดอะคุณหมอสั่งอะไรเรา ให้มาเจอแดดบ้างเราเจอแดดน้อยมากทั้งๆที่เราอยู่เมืองที่มีแดดนะ ชีวิตเราเปลี่ยนไปมากทุกคนเราอยู่แบบตื่นมาแล้วเราก็ไปทำงานเนาะเราไม่ค่อยเจอแดดทุกคน แล้วกินอาหารล่ะ <laughs> กินอาหารเราก็กินที่คนอื่นเขาปลูกให้เราอ่ะเออเราก็ไม่ได้ปลูกเองนะทุกคน อ่าเพราะถ้าเราถ้าเราจะไปซื้อแบบออร์แกนิกก็แพงทุกคนก็ย้อนกลับมาที่แบบ กลับไปปลูกเอง นี่ หลายอย่างหลายอย่างทุกคนปรับใหม่นิดนึงชีวิตแบบอยู่ได้อีกยาวเลยใช่ไหมครับพ่อกุ้ง ใช่ <laughs> นี่ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ สบายจังนี่สวนตรงกลาง ว้าวว้าวว้าวทุ่งนา ดีมากเลย โอ้ นี่ เราไปให้ปุ๋ยต้นไม้มาแล้วทุกคน <laughs> ตามสไตล์แม่ก้อยเลยนั่งอยู่ข้างคันแทนาดูข้าวอย่างนี้เลยทุกคนเห็นไหม ตรงนี้ร่มอ่ะ ร่มมากเลย กินฝรั่งหมดไปหลายลูกแล้วคลิปนี้ไม่ได้กินฝรั่งให้ดูนะทุกคนเพราะว่า <laughs> เราอิ่มไปแล้ว เย้ ความสุขใกล้ตัวค่ะทุกคนความสุขนะต้องหาง่ายๆเข้าไว้นะคะอย่าไปอยู่ไกลค่ะอยากได้ตอนไหนก็ตักตวงได้ตลอดเลยเพราะว่าเราสร้างเองปลูกเองนะคะทุกคนความสุขอย่าไปหาไกลนะทุกคนจะได้ยิ้มกับทุกวันนะทำให้ทุกวันมีความหมายกับเรามีความสุขค่ะทุกคนบ๊ายบาย ไปก่อนนะ ไปต้องไปดู